บอต้า
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องพบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือนพี่น้อง
ฟังเอาเด้อ
โคตรว่า
ลุดลงอีกคือสิ ได้ยินอยู่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขันนะต้องเรียกไว้ประจำน้อง
เอออย่าพารุดได้เยี่ยมเอ้ย
สองยางสอง
โอ้ยแล้วเบิ่งบ่ได้ถึงน้องบอส
บ่แล้วปลุก
เฮาน่ะตกข่าวว่าซองคู่จิ้นนี่นะฮอดไซเลย เห็นเขาไปส่องมาใน YouTube เห็นสอนกันไปสอนกันมาอยู่
จะจับมือกันบ่
มีจับมือถือแขนกันเลยได้พี่น้อง
ก็ธรรมดาเนี่ย
โอ้ยบ่แม่นนั่นดอกส้มเวียน
นั่นแรกจากห้องขาดองร้อยล้าน
เดี๋ยวจับมือซื่อ
อาแว่นมันกระสวมเลยติ
ชวมแน่เนาะ
ๆน้องบอส
คนอยู่ได้ฉันเห็นนั่นน่ะนะ
น้องบอสได้สัก
ก็แล้วแม่น้องเดือนตกข่าวสนอก
บ่มีกูสร้างมันลงไง สามสิบปีสิเอา
เอากันน้องนาเนาะ
วาย
วันนี้น้องเยี่ยมห้องร้อยล้านบัดน้องมินห้องขาดองน้องสองร้อยล้านสิอะไรเนาะ
สองร้อยล้าน
สามสิบปีใช้จักสิบกว่าคนนี่ แบบแบ่งแผนกให้เลย ล่างตัวล่างจานเลือดจาก
กันว่านะ
หยุดกินมาสั่นอาบน้ำอาบน้ำมันเลยมาลงเลย
อันน้องน้องมอสทันใด
โอ้ยมาลง
นุ่งเสื้อให้ด้วย
เป็นเจ้าอะไรนะ ถ้าน้องแต่ละคนเนี่ยสีน้องขาวให้ทุกคนโลดไม่กินกันหน่อยกินกันแล้ว
อืม
น้องขาวทุกคน
อืมอืมอืม
เสียจักคนเด้อนี่
เอา
คือจะว่าดอกให้กูคนแท้
โอ้เคยได้ผมนะ
ทุกคนมาลงไง
ป้า น้องมอสคือจะเอาหลายแท้
ว่าซัน กุ้มลูกกุ้มกลางห้วยน้องมดญาติเขาเรียกน้องมดมันเออก้อย
จะซอยกันแล้วเนาะมอส
อย่างนั้น
อ่าไปช่างว่ากัดข่อย
น้ำมันสิกุ้มคาบอน้องบอสนี่ น่าเก็บบาทเข้าจะมา
โบ
จะซอยกันแล้วเนาะมอนเนาะ
อืม
สอนกันหาบ่
ซอยกันหาเลี้ยงกันแล้วเฮ้ย
ที่ช่างกัดก็เออหมดเดียงไฟ
จะเลี้ยงคอยคอยเลี้ยงเจ้าเนาะ
หมดเดียงไฟกัดก็คอว่าวลายผู้
คณะกับสาวจอยสาวจอยเลี้ยงบ่น้องมอด
วายบอกไปลงไงยันมือขึ้นเยอะนะเห็นผ่าเยอะยิ่งหมดอีก
อืม อืม
น้องมอสยันน้องมอสยันเห็นผ่าเรื่อง
หาเรือก่อน
ขึ้นเยอะทางด้านพิษที่เลยจะจ่อยมา
กะลาแผ่นดินเหลือง ย่างจุดเซ่มาตื่นมาโอ้ยหายยาผัดไทยบักใหญ่เนาะ
อืม อย่าลาเอ้ย
แต่บ่เมื่อยดอกพี่น้องเอ้ย
เว้นเอาในวะในหยามาหวานใส่ไปจัก
ต้องใช้อยู่นี่เอาหนาว
เอ้ย
บ่ได้
เอาน้ำมันหวานนะ
น้องมีดว่าคันลอยล้านให้คิดเบิ่งซะก่อนว่า
ว่าคิดมีคิดอีบอสนั่นน่ะ
แม่น บ่คิดเบิ่งว่าค่าดองน้องเสียเท่าไรหั่น
คันลอยล้านบ่ได้ยินน่ะ
อ่
นะ
เอ
า
อ
มันจะต่อบ่แพงบ่แพงมันจะมา
หาขาดองน้องเยี่ยมนี่บ่
น้องเยี่ยมเท่าไรน้องเยี่ยม
ตอบมาหน่อยยัง
แม่น ค่าดองน้องนี่เจ้าหวานสองร้อยล้านมาจัก
ป้าเอ้ยจะมาจะชัดนะเห็นว่าได้
อ้าว แน่นอนมันก็สิตุกันเลยเนาะ
อืม
ให้น้องนิดเอาก่อนน้องนิด
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อ้าวว่าให้น้องมดเอาก่อนแล้วคะแนนน่ะน้องมดเอาก่อนเลยเดี๋ยวมันช้าน้ำล้างบัดเอาละลายแล้ว
โมเมนต์อากอนะ
ว้า
ป่าดีนะ
จะแล้วน้องมอนี่เอาจริงเอาจังอยู่ได้นี่
ยาก็บ่จังบ่ได้ลงนี้สั่นแล้วสั่น
อืม
มันกัน ผักกี่ดอกเนาะน้องมอด
บ่คักมันได้ปะลุง
บ่ขายวันได้บ่
สองร้อยล้าน
นอนละ
มาน้องมินแห่งเก้าโหด
ไปเลยพี่น้องฝากติดตามช่องสุดใจคือกลับนะ
เออ
เย็นกับเชือกง้อเชือกควายหมันเลย บ่ต้องเอาลายต้องเหยียบมา
น้ำน้องเยี่ยมนะแล้วแหละ
ล้านก็มีแต่สองแสน
น้องเยี่ยมเห็นหมวกเขาอยู่อยู่หน้าเจ้า
ไปออกมา
ฮะ
ขอยลืมหมวก
หมอฮะ
อยู่หน้าเจ้า
เดี๋ยวบ่
ตอนนี้มีดอกสองอันมีดอกสองหมื่นสองหมื่นกีบ
ไปเกี่ยวเขาเมื่อน่ะลืม
มาสมุนสีเรื่องสมุนวัด
ตกลงขาดองน้องเยี่ยมเจ้าเท่าไรน้องเยี่ยม
ร้อยล้านยังว่าร้อยล้านกัน
ป้าดขาดองน้องเยี่ยมพันล้าน
เป็นไงเอฟ ซี สิว่าร้อยล้านน่ะเป็นเงินไทยเท่าใดเป็นเงินไทยก็มีแต่สองแสนนึงพี่น้อง
เอา
มีทางเดียวเลยน้องเม็ด
สองแสนบาทนี่ แม่น
ป้าโถูก
สกท้องน้อยเอาโลดคะแนวนี่
รู้ว่าจะสั้นใดสองเสือนมาสั่น
สกท้องเย็นขาดองรุดอยู่
น้องมีดว่าซันนี่จิ๊บจิ๊บ
อ่าแม่นบ่แม่น เรียบบ่น้ำ
ยินน้ำให้น้องเม็ดแล้วผัดเขิน
น้ำผู้สาวได้กว่าน้ำอาติงขาดได้นั่นนะ
เอา อ่ะขนาดเช้านี่เนาะเห็นว่ากะ คักกี่ดอกแม่น น้องสละว่าคักกี่ดอกเขาใส่ หักน้ำมดได้ปะลูกมันก็บ่ เออจะยืนนี่เลยเอ้ยเอ้ย
อืม
ยังไม่มันบ่
เล่นหันเลยล่ะเออเออสิเกี่ยวดอกไห้นี่หยานี่
อ่ะ อ๋ออาติ้ง เดี๋ยวมึงมันไปให้เพิ่นซะก่อนปะลุง
ตกลงขาดองน่ะน้องมอดอันเป็นผู้ย่านขาดองแพงเอง ยังบ่ได้น้องเน็ต
ยอม
แม่น้องเดือนบ่ได้ไปแซวลายมือรถตกข่าวจ้อยพี่น้องเลย ถึงขันต่อขาดองก็เลยแม่น้องเดือนยังบ่ฮู้เลย
ไป ไปอยากให้ยินน้ำให้นะบอกเด้อสิยินให้ดอก
มัดถ้าจ้อยได้จะให้นี่น้ำให้นะ
ว่าอยู่ว่าจากสั้นใด
คอยนี่ได้อยากสิหยินให้บ่
ว่าไอ้บ่ว่าจากสั้นใด
อ้าวน่ะว่าไผอยากก็สิหยินให้
โอ้ยกันผู้สาวยังพอคืออยู่ใด
โอ้ย
อ้าวหมดผู้สาวลูกซองคือสิเป็นยังไง
เหมือนผู้สาวได้ขนาดนั้นน่ะ
มันยังมีประสบการณ์ แม่นนะ
บวชอันนั้นก็ไม่เอาอยู่
แม่ห้างลูกติดเขาหิดกันจะตาย
บ้า
มันลูกบติดที่มันติดทั้งหัว แต่ว่า
เป็นเดือนบอกปาก
พวกก็สิเสื่องไว้
เรื่องไว้บอกประเทศก็อยู่กับมืออยู่
พอห้างพอหมายสนใจก็ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ย
เอาแต่บุซี่ได้รวยเนี่ยอีบ่
เมื่อก็สิบอกพอน้องเดือนคลิปนี้เจ้าอย่าเขาเบิ่งเด้อมันบ่ลาเบิ่งชัว
เอา อันเบิ้งเลยมันอ่ะนะบ่
เดี๋ยวสิหูความลับ
ผมเป็นนักเรียนประกาศหาสามีใหม่ว่าซั่น
ก็สิขึ้นน้องแคทว่าหันแลบ่ทีมบ่ป้าแต่สิหาตื่น
ให้ป้ากับป้าบ่อยจริงกับจริงโอ้ยทางเจ็บห่างไกลถ้าปลุงเลยนะยับมาเนี่ย
น้องเยี่ยมก็เคินพี่น้องก็ยิ่ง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 อยู่
เออไปไกล
ขายับไปแต่ใกล้ๆเอง
โอ้ยหนีหน้ามันก็กินปลานี่
ว่าคอยสิเกี่ยวเอาดอกจงไว้โลด
โอ้ยบริยากหรอกซ้ำนะน้องมดลงผู้เดียวก็บ่ได้
แมงมันใหญ่
มันไง ฮะ
น้องเยี่ยมนะเกี่ยวอยู่ไหนที่น้องไม่ยามาไม่ยาก็ไปซอยแหละ
เออ โว้ยปลาให้เป็นหนาไปเลยสักนั่นน่ะ
ไผวะ
แม่แม่น้องมิน
ก็ไผ ก็ไม่ถาตาบ่ แม่นบ่
โมเมนต์เนาะ
ข่าวจะแล้วแล้วบามิด
ยัง
ยัง
ยังขาดต้องเยี่ยมไปเกี่ยวซอยเห็นไหม
สุกแล้วบ่หรือยัง
ใช่สุกแล้ว
โอ้ ถามไว้หนนะเตือข่อยได้ไปซอย
เออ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 สองคนนี้โอ้ยหนึ่งมันกัดเว้ย นี่ใช่ใช่
นั่นเลย
มอส เจ้าคือเก่งแท้
โอ้ย
มันตัวบักใหญ่หนึ่ง
จะไปใส่ครับ
แมงมันกัดซอยข่อยแนว
แมงมันกัด โอ้ยจะเจ็บอีตัว
ปานน่ะอยากได้น้องนิดโอ้ยนั่นนี่ก็ขาดองแพงแหละ
แพงมาได้
นี่แหละตัวน่ะ
เอาตั้งเอื้อยก่อนแล้วไปใส่
ตัวต้องอยากอยากตู้กันบ่เดี๋ยวนี้
โอ้เสียดายเด็กเลย ตัวบักง่ายนี่
หน้าอันหน้าน้องมิดเนี่ยมีหยาแน่นี่อยู่บ่
บ่มี
โอ้แต่สิเกี่ยวม่วน
หักหน้าลูกน้องมี่น้องเยี่ยมวะ น้องเยี่ยม
เบิดแล้วเบิดแล้ว
น้องเยี่ยมจะหลาบเลยมือแรกว่าสั่น
จำนั้นยังคิดทิพ
อีคลิปเหรอ
อ้าประจงห้องไว้เครื่องกลางน้องเยี่ยม มาใกล้ๆหน่อยสิ
แม่งเดือนสิเกี่ยว
อ๋อคอยว่าให้จงไว้ทางนั้นคอยสิเกี่ยวไม่ได้อยากไม่ได้อยากให้จงดอน
จะใกล้ผู้บ่าวไปจัก
แม่ กระชุ่มกระช่วยหัวใจหน่อยหนึ่งก็เอานะ
ไอ้นุ่ม เอาจัก ติ๊บ อะไร อะไร
อย่าพานไม่ยามเกี่ยวยาก เวลาเปิดกล้องก็เงียบกริบพี่น้องเวลาปิดกล้องก็จักว่าสิกระนงกระนิ่งกันบ่จักคืนนี้ ยังไม่จบค่ะ หน้าให้นี่ก็จ้อมเขาจ้อมเขาเลยเด้
เดี๋ยวเงียบไปปุ่น ที่เต่าฟัน นี่น้ำปลายหมู
หลายคนก็สิเมื่อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าสองคนนี่คือสิบ่เมื่อยดอก
น้ำมดน้ำมึงอ่ะโอ้ยเป็นลมเอาเอาเอา
เมื่อยคือกัน
เป็นลมไปลงเลย
อ้าวแม่ย่ามาแล้วบัดนี้น้องเยี่ยม
เขาว่านั่นนี่แล้วเขาสิเอาลงมือนี่นะ
คนก็หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย
เก้าเก้าคน
ชาวคนบ่
เก้าเอ็ดคนเก้าสองเก้าสามทำไมน้องมินี่เลยจ้ะ ครับเดี๋ยว
ข่อยได้เจ้าหนับเอาแล้ว
ชอบชอบท่านระนับเจ้าแล้วองค์จำกันลูกเขียน
บ่คือหมู่หมู่แล้วก็บ่คืออยู่
เอาคือมัดประดับเอา
เอาเออจริงค่ะเห็น
โอ้
งานพ้นโต๊ะ
โอ้มันจะปิ่นบ่ได้บ่ไม่เท่า
สบายดีพี่น้อง ต่อพายุสิมาจังมื้อใด
แม่น
เชื่อไว้
มื้อเช้านี่มืดตื้อๆอยู่ หาไข่ดอกห้าแล้วเขาเลย ถ้าสิมาปีนซอย
มือตื้อๆนั่นแหละแม่น้องเดือน <laughs> สบายดีพี่น้องมืดมือตื้อๆเลยแม่น้องเดือนจังหวะมาช่วยน่ะก็ข้าแต่มันมืดน่ะ
โอ้ ข้าป้อนลูกป้อนผัว
นั่นแล้วว่าแต่มันมืดแล้วค่ะแต่ป้อนลูกป้อนผัว
ผัวสองลูกหนึ่งเออผัวหนึ่งลูกสอง
เออ เอา <laughs> ผัวสองลูกหนึ่งละบาทนี้
ผัวสิป้อนคม
ไปป้ามาแต่ใช้ยังไปชองละผัวน่ะ
ข้าแต่ซ้ำมันก็เลยสวย
มันมืดมันมืดอยู่เลย
มันมืดอยู่เลย เอาละพี่น้องคลิปนี้คิดได้เลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ กับสบายดี